ตามเอาอยู่เนี่ยครู
สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกคนพี่น้อง พวกมากระลอกง่ายอื้อกระถึกพี่น้องเพราะว่าเขาเจ้าสิ เอารถ แก่ศพเข้ามาหัน
แตกปันเขียดหน่อยเขาเผาเลย วุ่น
พี่เด้อพี่ ตั้งพี่เด้อ
เอาผับโตได้ให้มาสัก
ผ่านมาแต่ใส่อีอันนี้ บ่
นี่วางนี่
มันจึงได้เรื่องเสิ่งอยู่บาด สะเงอมึงเอ้ย
แต่โหลดเข้ามา คือสิฮุกอีกเถื่อสอง
สี หนาวมึงมาส่งยายแปรยายเปียบ่ ขึ้นมาซามียายแปรน่ะ
มันก็มาช่วย
พายประกันปังลงไปเอา ประกันลงไปเอา
แล้ว
อ๋อประกันมันอยู่พูดเดียวนี่นะ
บันกล้องกันไป
สีมึงยังหูบ่อนาคต มึงหูดวง
อยู่
เดมือไปด่วนสิ
เดมือไปบอกว่า
บอกมา
ต่อไปนี่ เอ้ย
ชีวิตมึง
สิได้กินกับหัว สิบ่ได้กินกับ
พี่น้อง หามเตียงมาง่อย หามหับ หับลงโต๊ะ
มันยังย้ายต่วนบัดนี้ฮุบมาพี่แหละ
แตก
สีอะไร
พระเจ้ายืนหมดแล้ว
ล่าสุดตีนมุนผินๆนะพี่น้อง
เอาโหลดไปส่งเอาเลย
อ้าวแล้วยาคู่องค์หนึ่งนะมาขบแล้ว
มาประกบใช่ไหมเขาไปหามา
เขาเจ้าเนาะมันสิบ่ายสองแล้วเขาเจ้าก็มีงานเขาเจ้าธรรมดาสำนีปงแล้วล่ะ
จ้าเบียดจุกคอนี่แหละ
ธรรมดาสำนีนะปงแล้วล่ะแล้วก็ให้เขาเจ้าไปซะ จะได้งานนั่นแหละสิซ่าเห็นใจกันแล้วเฮ้ย
แม่เอ้ยว่า ไฟแจงจะคำเนี่ยพอจะดาไม่ขาไม่กีเด้อเนี่ยพอสีเงาไม่เด้อ
สิแล้ว กุศล
เอา
ไปเบิดหั่นแหละ
ไปเบิดทางกระลุกนั่ง
ลาบะเฒ่าแล้วโหแหละไหลหาเก็บอิหยังก็บ่ทันแหล้วกระถ้วยกระบวงลอยไปเบิดโธ่
อืม ไปหม่องใหม่ผัดบ่มีหม่องเลย ติดแล้วแหละ โอ้ยน้ำแกงขึ้นมามันก็ลวกเลียดนั่นแหละ
อืม ก็ได้ภาพหลวงพ่อตกบันไดซะเหลือเกิน
<laughs>
แม่งดูเดือดแล้วเนาะเฮ้ยเนาะผาหลวงพ่อตกบันได ผาจีวรบินเฮ้ย พระบิน
หามหัวไผหัวบาปเพราะว่าบ่มันก็สิ
โอ้ยไผก็สิไปหา ไผก็สิอดหัวได้ ถ้าอยากหัวอยากไห้
ลงเลยลงแบบเวิ้มลงมาแบบฟ้าทะบงพุ่มขึ้นน่ะนะ
โอ้ยโอ้ย ลงเลย จมลงหาหลุมเลย
กลับไปทางหน้าซุม กลับไป สิ เป็นอะไรเบิ่ง
เรื่องสูง
หีบออกมาแล้วพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยข้างล่าง บ่ได้ว่างพี่น้อง
โอ้ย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  เสียวเด้ เสียว เสียวนำพระเจ้า โสมหน้าพี่น้องเอ้ย โสมหน้าผัวเก่าเจ๊ดำ บวชแล้วก็คืออยู่เด้เนาะ พ่อใหญ่อึ่งต้ม
เอาพวกเยี่ยมเนี่ยแล้วเราเป็นยังเรามักช่องนี่
อืม
เอาพวกเยี่ยมเนี่ยสองแผ่นนี่ เรามักช่องกับพวกเยี่ยมไม่รู้
เราสิอวยมานี่ได้นี่ เราสิได้ลบได้นี่ มันสิออกมายาวพี่ได้นี่นะรถนะ มันสิยาวมาพี่ได้นี่รถนะ ไปเฮ้ยไปอยู่ข้างกูปะไง
หืมหืม
เฮ้ย มันมาเปิดติดลิขสิทธิ์บ่ได้เด้อเฮ้ย
อุ้มเอ้ยอุ้มอุ้ม อุ้มเอ้ย
ลงมาครัวเขาโหเราสั่งลงมาครัวเขา
เอาให้แน่ มีอยู่ทางหลังนี่ หลายเติบไปพี่น้องเอ้ย เอาน้ำก่อน
ให้มาขายลำไย
เอาน้ำเป็นเลย
น้ำ เป็นเสียงของเป็นก็บ่ได้มีเรื่องบ่ ใส่มา10,000แล้วก็ไปถีบมาใส่อีก ต้น อีกไปทำหง เรื่องมันฟังเอาลง เตะวันละ
กูตะแตน
กูจับสามตัว คือมีแต่แตนมาสู่
ได้ไม่สู้มาแรงขอคาลาบ
โอ้ย
ยังบ่สู้เคยไปเด้
ทางเฮามันพอเฮ้ยทางเฮามันพอบ่ได้มีนะ
อืม
บ่สู้เคยไปน่ะ โขกปลามารวย
ยายน้ำมาเด่น
อืม
นี่นี่หูใช่ค่ะ
อืม
ปลา
อยากกี่หาจับเอาท่านนี่เมื่อปิ้งก็ได้เมื่อ
ตั้งแต่ปลาตังกามันหน่วยยังบ่เห็น
โอ้ยสี่หาโตก็อิ่ม
อันขัวก็ได้อือ เมื่อขัวกินกับข้าวเนาะ
ยัง
เอามึงดูบัดนี้สิเห็นอยู่บ่สิตั้งใจเอาเนี่ยใช่
มันวิทย์แล้วเขาว่ามันวิทย์
ไปหาเลี้ยงงัว
มันถูกเศษ
ได้ ที่อยากต้นชาวบ้านไปเห็นเสียง คอมเมนต์ให้เด้ มึงมาโลดไอ้ลาวมึงมาโลดไอ้ลาว ไปอัน อัดขีดเสียงว่า นอนไปหัวพัน พันว่าเขามาตี ก็ได้นะพอความเป็นไงผมที่มาเอา เป็นหยังวะ เป็นหยังบอก พันเนื้อตีกันกับคอมเมนต์
นะพี่น้องเอ้ยก็คือทุกๆศพนั่นแหละเนาะ
ตาย
ทางแล้วแล้วก็ทำพิธีเผาพี่น้องเผาแล้วก็
ยายเสียไปเห็นอย่างเดียวแล้วพอ
จบพิธีเบิดเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย
ไอ้ลาวมึงมาเลยมึงจะมาเอาติแผ่นดินเนาะ
เนาะ
โอ้ยหัวหอมมากเลย
พอมา